ถ้าบ่นัวค่อยใส่น้ำปลาเอาปรุงทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วรอแต่มันเดือด คนไปเนี่ย ใส่เห็ดใส่บักบวบ บักเอื้อจ้ะ ฟักทอง เอาช้อนหาย เอาช้อนไปไว้ไหนเนาะทีนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ หวาน ไปเข้าตู้เย็นไว้หน่อยไข่หมาเนี่ย โอ๊ย เอาไก่หมาไปเข้าตู้เย็น
แต่งตัวกระบวนเยอะด้วยวันเนี่ย
มึง จูงพี่ฝันนะสองคน เดี๋ยวมันเดือดก็สุกแล้ว มาเอานี่ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ หวาน เมื่อยเมื่อยนี่เฮ็ดงานเมื่อย อือสุกไป สุกแล้วสุกหมดแล้ว แกงหน่อไม้จ้าแกงหน่อไม้ โอ้ยควร ใส่ทุกอย่างอย่างละสามสองหน่วยบวบสองหน่วย เก็บเอาอยู่ขางหัวบวบอันนี้กระเจียว ตรงนี้ที่เพชรกับข่าวเมื่อเนี่ย แกงหน่อไม้ ไปกี่คน บักบวบ เดือดแล้วจ้าแกงหน่อไม้ ชิมก่อน อีกแล้วกินข้าวน้ำกันเด้อแซ่บๆซื้อมา กระเจี๊ยบอ่อน เห็ดฟางค่ะเห็ดฟาง เห็ด เอ๊ะ เขาสิให้สูไปบ่สูส่วนกันน่ะ ติดหมอ นี่จ้าเสร็จแล้วแกงหน่อไม้ เสร็จแล้วจ้า แกงหน่อไม้ หืม
ตังค์ไหมพี่
เท่าไหร่
พี่ฝันเอากี่บาท
มึง ผักกระแยงกับผักอีตู ใส่ลงไป ของชอบ เอ๊ะ เขาสิให้สูไปบ่สูส่วนกันน่ะ เมื่อยเมื่อยนี่เฮ็ดงานเมื่อย อือสุกไป สุกแล้วสุกหมดแล้ว เบิ่งจุล่ะจะว่าข่อย เดือนนี้ก็กินได้แล้วพี่น้อง ไฟล่ามหูหมอบ่ได้ใส่อันกระทะ กระทะกันไฟ
เอาก็ลุงไงพ่อ ก็ลุงไงพ่อพี่ฝัน
เห็ดฟาง เอาช้อนหาย เอาช้อนไปไว้ไหนเนาะทีนี้ บอส บอส มานี่ ตกแล้วพอแล้ว อืม ฟางโทรศัพท์อยู่ไหนเข้าไปทักทายเห็ดฟาง
พี่ฝัน
แกงหน่อไม้จ้าแกงหน่อไม้ โอ้ยควร แซ่บๆง่ายๆ เมื่อยเมื่อยนี่เฮ็ดงานเมื่อย อือสุกไป สุกแล้วสุกหมดแล้ว
แต่งตัวกระบวนเยอะด้วยวันเนี่ย
มึง จูงพี่ฝันนะสองคน ไปขายฟ้า
คนโตมีใครอ่ะ
ฮะ ใส่ยางละหน่อย ใส่ยางละหน่อย ผงนัวนิดหน่อยปรุงแค่เดียวเลยซิมแล้วถ้าพ่อพ่อก็ค่อยใส่น้ำตาลเอาเอ้ยน้ำปลาเอา สุกแล้วพอแล้ว ใส่ไปเลยให้สุกพร้อมกันเลย ตรงนี้ที่เพชรกับข่าวเมื่อเนี่ย เดี๋ยวมันเดือดก็สุกแล้ว หอม มาจ้าเพื่อนๆมาเฮ็ดกับข้าว เห็ดฟาง